สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็ จะมาทำตัว เปิดวาล์วน้ำครับ แต่ก็เลยพามาเดินมาดู ลูกทุเรียนก่อนครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในระยะประมาณนี้ครับผม ถ้าเทียบกับกำปั้นก็ ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่แต่งครับ เดี๋ยวไปดูงานเราด้วยครับผม เมื่อสมัย 7-8 ปีที่แล้วครับ ต่อวาล์วน้ำมันก็ ต่อลาบไปกับดินแบบนี้ครับผม ถ้าเป็นทุกวันนี้เขาก็จะเหมือนยกขึ้นมาประมาณระดับเอว เพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งก้ม ผมก็เลย หาตัวช่วยครับผม เป็นนี่ครับท่อน้ำ แล้วก็นี่ครับข้อรถ2 นิ้ว นิ้วหนึ่ง แล้วก็ผ่าแบบนี้ครับ ก็ใช้เลื่อยผ่านี่ครับผม บิดเบี้ยวบ้าง ให้มัน นี่ครับ ครอบแบบนี้ได้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำครับผม ว่าต้องทำยังไง และนี่ผมอุปกรณ์ ก็มีท่อนี่นะผมท่อ2 นิ้วลดนิ้ว แล้วก็3ทางนิ้ว แล้วก็ท่อนิ้ว แล้วก็ตัวอุด ตัวอุดนี่อุดก็ได้ไม่อุดก็ได้ครับ แล้วแต่ผมก็อุดเพื่อความสวยงาม ก็ทากาวเลยครับผม ต่อก็ง่ายๆนะผม ทากาวต่อ สั้นยาวก็เอาตามสะดวกเลยครับผม เอาตามความสูง เอาตามความใช้งานของเราครับ ความสูงนี่ก็ตามความ เหมาะสม คิดว่าเราสะดวกมีแรงบิดตรงไหนก็เอาตรงนั้นครับ แม่งถ่ายหน้า นี่ครับ เสร็จแล้ว นั่นแหละ และนี่ครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูครับ นี่ครับเปิดปิดง่ายๆครับผมไม่ต้องก้มครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับผม โอเคครับวันนี้ก็มาแชร์ ประสบการณ์จำเข้ามาเหมือนกันครับ ก็ไม่ต้องไป ลุกนั่งก้มครับผม ก็ใช้งาน ก็ ถือว่าใช้ได้ครับผม ตอนนี้กำลังรดน้ำล็อกนี้อยู่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม